มื้อนี้พาพี่น้องมาย้อนอดีตเบิ่งสมัยเก่าโบราณเด้อ ย้อนอดีตขึ้นหลังไปประมาณ 40 45 ปีเด้อพี่น้องนี่ล่ะเนี่ยเดินตามเต็มๆเลยบัดใส่ตีนตะขาบเหล็ก อยู่ไฮ่อยู่นา เนี่ย เด้อพี่น้อง รุ่นเก่าโบราณพาพี่น้องมารับชมไถนา รถอีแต๊กเดินตามเด้อพี่น้องเด้อ คนบ้านใกล้กันเนาะ สู่การสู่งานเนาะ สู่การสู่งานหลาย เอ้ยลมดีลมดี <laughs> ลมดีหลายพูดอ่ะเป็นได้เป็นได้พี่น้องเป็นได้ลมดีวะเด้อ มีกามาดำบางเด้เนาะ โถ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  กามาดำมาเด้พูดละน้ำไหลน้ำห้องอาลาอาลากันเลยเว้ยพูดอ่ะ เด้อล่ะพี่น้อง รับชมเฮาไถนาเดินตามแท้ๆเลยบัด สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างในงานนี่ เพิ่นไถแล้วงานหนึงล่ะมายืนเบิ่งเพิ่นข้าวเนื้อเด้อพี่น้อง เคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ไถนาโบราณนะการแบบเก่าโบราณรถเดินตามผมก็เคยได้ไถกันเด้อพี่น้อง ผมก็เคยได้ไถกัน ไถจะว่าห่างสองคันหมดละ เดี๋ยวนี้จอดเฮียนซื่อๆนี่เด้อพี่น้องรถไถนาเดินตาม เนี่ย ลมดีเด้อรถอ่ะรถล่าลมดีครับว่า อุ้ยมีกาดำมือเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งนั้นน้ำบักหลายเลย เป็นได้พี่น้องเป็นไดเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่ย้อนอดีตเด้อย้อนอดีต ย้อนอดีตไปประมาณ40 ปี40 กว่าปีที่แล้วหมดละ ย้อนอดีตย้อนอดีต ไปเนี่ย ลมดีลมดี แล้ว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  โอ้เตะตีนตะขาบมาปลดไว้บนต้นไหนบ่ทักเด้ นอนนอนหลาย นี่เด้อพี่น้องปลดยางล่มไว้ใส่ตีนตะขาบ นี่เด้อเพิ่นปลดไว้ ไปยามไถแล้วเพิ่นก็สิใส่ตีนล่มแล่นเข้าบ้านต้นเอ้า โอ้โบราณนี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตะเกิบลาวเด้อ เบิ่งตะเกิบลาวพี่น้องเคยเห็นเกิบสนเข้าบ่เนี่ยนี่ เด้อพี่น้องเคยเห็นเกิบสนเข้าบ่นี่เกิบสนเข้า เด้อเขาเอิ้นเกิบสนเข้า มันขาดนี่มันขาด มันขาดเพิ่นเลยเอาเชือกคล้องยัดลงไปในหู แล้วก็เฮ็ดจังได๋นี่ มันมาขอดรัดไว้นี่ นี่เด้อพี่น้องมาขอดรัดไว้นี่เด้อ เนี่ยมาขอดรัด ภาษา บ้านๆเขาว่าสนเข้าเกิบ สนเข้าเกิบใส่ ดาวเทียมบ่เด้อพี่น้องดาวเทียมอย่างดี สนเข้าเกิบเด้อพี่น้องเด้อสนเข้าเกิบ เด้อวิธีสนเข้าเกิบ เอาเชือกคล้อง เอาเชือกคล้อง มันใส่กัน มันยัดลงหู มันยัดลงหูนี่เด้อพี่น้องเด้อยัดลงหูนี่ เดี๋ยวมาขอดรัดทางนี้บ่ให้มันหลุดไปทางนั้นบ่ให้มันหลุดออกไปทางนั้นมันก็อยู่ได้นี่ นี่เด้อพี่น้องเนี่ยสนเข้าเกิบเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นสนเข้าเกิบเบิ่งซะเด้อพี่น้องเด้อนี่สนเข้าเกิบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เนาะคันมีเงินก็ซื้อเหล้าใหม่เกิบสนเข้าเนาะเหล้าก็ได้ เกิบสนเข้า เด้อมาแล้วมาแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวนอนไร ไถนาสมัยเก่าเป็นได้พี่น้อง มันก็สิบ่ลาบ่ใหญ่ดอกย่างนำก้นซื่อๆเนาะ เป็นได้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ตกกล้าติ
ไปพูดไป
ไถหุดไว้ โอ้ยว่ามันไถตกกล้าเนาะ พี่น้องนี่เด้อ มันไถหุดไว้บ่าวเสาไถหุดไว้ ไถหุดไว้ ลมดีเด้อรถเล่าลมดี นั่นน่ะลมดีขนาดนั้น ลมดีหลาย โอ้ยนั่นล่ะ เด้อยางเป็นตมเหมือนกันเหรอวะโอ้ คักคักคัก อ่ะไว้มา นี่ปลาจับแค่เดียวเราก็ดีเว้ย เด้อพี่น้องเด้อมาก็เห็นเบิ่งเด้อรถ สมัยเก่าโบราณ40 ปีที่แล้วเด้อเป็นตาไถดีตัวเนาะพุ่นน่ะ ไอ้เฮา เดี๋ยวต้นหลาย ไถหุดไว้อีกติ
ไถหุดไว้รอบสองครับ
ไถหุดไว้รอบสองเด้อพี่น้องเด้อเราบ่หว่านดอก เราบ่ทันหว่านแต่หมู่หว่านก่อนหุ่นเขียวแล้วแล้วเขียวแล้ว เออแน่นอนแน่นอนหลาย นะ งานนี่เคิงแล้วตบัดเนี่ยงานนี่แล้วแล้วเด้อพี่น้อง งานนั้น มันนี่ยับลงมายับลงมามันมีน้ำแน่แล้วเด้อบัด ถ้าผุนเป็นน้ำมาเด้อ เดี๋ยว ว่าพี่น้องเบิ่งไถน้ำเนี่ยนะเฮา ว่างั้นผมไปซื้อเอ็มร้อยมาเด้อพี่น้อง เพื่อว่างั้นผมไปซื้อคาราบาวมาให้เล่า ผมจะเอาคาราบาวให้เล่าเป็นกำลังใจ เออลมเดียวเดี๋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 ยวเอาเครื่องดื่มมาให้เอาเครื่องดื่มมาให้ เอาเครื่องดื่มมาให้ ให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกำลังใจ เด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้เล่าเด้อพี่น้องเด้อ นานๆที่ได้เห็นเด้อ นานๆที่ได้เห็นเป็นกำลังใจให้เล่าเฮา มีน้ำแล้วบัดมีน้ำแล้ว ว่าตกหมู่บ้านเด้อพี่น้องว่าตกหมู่บ้าน พวกได้ผายก้อนก็สบเด้อ พวกได้ผายรุ่นก็สิเป็นจังซี่แล้วได้เป้งน้ำทิ่มมันอันนี้เพิ่นบ่ทันได้ว่านซื่อๆเด้อ แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นว่านแล้ว เด้อพี่น้องเด้อย้อนอดีตเด้อเฮามื้อนี้ย้อนอดีต ย้อนอดีตเฮา ไถน้ำ หม้องนี้เป็นน้ำกันแล้ว หม้องนี้เป็นน้ำเด้อหม้องนี้เป็นน้ำโอ้ยลอยน้ำลอยน้ำ น้ำแช่ภาพเลยท่าน ลุยน้ำลอยน้ำได้ดีกันเลยเว้ยพวกว่าตำรวจไทยไงเลยพี่น้อง โอ้ เขาแล้วเขาแล้วโอ้ เดินแข่งเลยบาด โอ้ ไปเลยไปเลยสู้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  เด้อพี่น้องเด้อกำลังใจเล่าเด้อเด้อ <laughs> เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน กำเลี้ยว สมัยก่อนก็รถแม่หมายได้พี่น้องสมัยก่อน เขารถแม่หมายเวลากำเลี้ยว ถ้าผู้ใดว่าเป็นมันสิตีดูกสวงตึ๊บ มันสิตีดูกสวงตึ๊บตีดูตะดูเป็นโรคตับเป็นโรคตับลำนี้พี่น้องสมัยเก่าโบราณเขารถแม่ใหม่มานะ เวลากำเดียวนะครับเวลาถอยมันดีดขึ้น หางมันสิดีดขึ้นฟ้า แต่บ่ระวังมันสิเดือเขาปลายข้างที่นะพี่น้อง เด้อพี่น้องบ่เป็นหน่อยได้อให้นี่ ติดตามรับชมแม่เย่าไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อใกล้แล้วล่ะเด้อพี่น้อง พวกงานบางไงน่ะ ใกล้แล้วล่ะเด้อเหลืองานเดียวอีกเด้อบัดเหลืองานเดียว เหลืองานเดียวอยู่นี่ เหลืองานเดียวเด้อพี่น้องนี่เหลืองานนี่เด้อเหลืองานนี่ก็สิแล้วแล้ว เด้อพี่น้องเหลืองานนี่ละบัด งานนี้แล้ว แต่เบิ่งเล่าสิส่วนหัวงาน งานนี้แล้วแต่เบิ่งเล่าสิส่วนหัวงานเด้อ ให้บักใหญ่เก่งคักเด้อบัดใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องบัดใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแล้วก็สิส่วนหัวงานตัว น้ำก็หลายคักเนาะโอ้ น้ำหลาย ถ้าเบิ่งตอนส่วนหัวงานเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งตอนส่วนหัวงานเอาเบิ่งตัวแล้วว่าเฮาบ่ให้บักใหญ่พู้นเนาะเล่าเก่งคักอยู่เด้เนาะ เอาย่างแต่มื้อเช้าแต่ได้วุ่นนั่นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะเราคือสิย่างแต่มื้อเช้าพุ่นเด้อเนาะ ถ้าน้ำท่วมๆน่ะทาง น้ำหลายซั่นแหม <laughs> เก่งเก่งเก่ง เก่งหลาย น้ำบ่แม่นว่าเฮาลงมาเครื่องแข่งเด้อพี่น้องตัวเบิ่งลาวเบิ่งแข่งลาวดู มันก็ก่อนสิไถลงไปหน่อยเดียว บักหลายเลย บักหลาย ใกล้สิเสร็จแล้ว โอ้ไถน้ำเนาะไถดีบ่
ไถดีอยู่ครับไถดีอยู่
ไถดีอยู่กินข้าวไปเลย
ฮะ
กินข้าวไป
บ่ครับ
บ่ต้องกินไถแล้วบ่ได้จักกิน
ไถแล้วไถกิน
โอ้อ๋อจ้าจ้าจ้าเออเอาสั่งก็ได้เออ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แต่เบิ่งเล่าส่วนหัวงานเด้อมันสิเป็นจังได๋ส่วนหัวงาน เล่าไถแล้วก่อน ถ้าพี่น้องมาชมสมัยเก่าเด้อพี่น้องรถไถนาเดินตามเด้อมึงรถไถนาเดินตาม รถไถนาเดินตามเบาเสา โอ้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  เอ้ย บาดเจียวบาดเจียว เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเด้อเสี้ยนเด้อ ส่วนหัวงานเด้อเขาเอิ้นส่วนหัวงาน โอ้ยให้บักใหญ่ไถแล้วเนาะเจ้าเก่งครับ พี่น้องมาชมเดินตามเด้อ ไปชมตะนังขับตะปันขับ มื้อนี้มาชมเดินตาม วันนี้มาชมเดินตาม น้ำไหลน้ำอูลูลูกันเว้ย ใกล้สิแล้วแล้วเหลือรอบนึงละบัดเหลือรอบเดียวแล้วเลย เหลือรอบเดียวแล้วเลยเด้อพี่น้องที่ส่วนหัวงานละบัด ให้บักใหญ่เนาะเล่าไถนะ เก่งคักอยู่นี่ เนาะ วันนี้เป็นง้อเถียงหน้าเนาะ เป็นเงาะเถียงหน้า ไม่เอาไม่เอา งับผ่านติ โอ้ลวงหัวงานติจังได ลวงหัวงาน โอ้ยับผ่านติ ลวงหัวงาน โอ้ ยับผานมาใส่ขอบเด้อพี่น้อง ยับผานจากนี่ไปใส่หัน ยับผานจากก้อนหนีไปใส่ก้อนหัน ลวงหัวงานพอนะลวงหัวงาน ไปเดี๋ยวรอบเดียวเฮ้าสู้ๆ เดี๋ยวรอบเดียวเดี๋ยวรอบเดียว ลวงหัวงานเลยเด้อไป ยับเอายับหูเหรอเป็นไดวะ ยับหูเหรอเนาะ โอ้เดี๋ยวสวดเอาหมดแอดแซดเลยบัด พี่น้องสวดหัวงานได้เลย ส่วนหัวงานมันสิไถยากแน่น้อยหนึ่งเด้อส่วนหัวงาน ต้องใส่กำลังน้อยหนึ่งกึ่งไว้แล้ว วันเฟียนเด้อเพราะว่าเอาหยับหูผานเนาะ เด้อพี่น้อง มาชมเด้อผู้ใดบ่เคยชม ลวงหัวงาน ยับผานออกจากหูเครื่อง มาใส่หูทั้งข้าง เนี่ย มันก็ปาดเอาข้างคันนาเลยบาดนี้ ยับแล้วก็ปาดเอาเลย มาผิดทางแล้วเด้รถก็วืดๆอยู่ เอ้ย เอ้ย แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่รอบสุดท้ายเด้อพี่น้อง ส่วนคันนาบาทสุดท้ายเด้อ เฮ้ยอีกรอบเดียวก็เสร็จตัว โอ้ทางนี้หญ้าหลายนั่นไหมพูดอ่ะโอ้มันบ่ลงนะหญ้าหลายอ่ะโอ้ โอ้ นู่นน่ะพูดอ่ะหญ้าหลายหญ้าหลาย บ่หนีมาลง หญ้าหวายช้ำต้น บอกได้ว่าเป็นหญ้าหวายมันลมดีอยู่ เออ กึ่งไว้แล้วก็บ่กึ่งเพราะว่าทางหนึ่งมัน ทางหนึ่งมันต่ำทางหนึ่งมันสูงเด้อยินตะขาบรถ รอบสุดท้ายซะแล้ววะ สิได้เฮ็ดจังซี่ เด้อพี่น้องเป็นไดเป็นไดก็เห็นบ่ครับก็เห็นบ่ ถ้ามาชมล่ะเบิ่งเสียรถใหญ่เลยเฮา ไปฮอดสุด โค้งมันนี่ก็แสดงว่าแล้วเด้อพี่น้องให้บักใหญ่เล่าเฮ็ด ให้บักใหญ่เลย กลับมาฮอดนี่แล้วบัด ส่วนคันนาอีหลีตัว ดีแล้ว ดีแล้ว แกบจะมับเลย กลับมารอบที่สอง หยับฮูใหม่ หยับฮูใหม่ แกบจะมับเลยล่ะ หวายก็ซ่างว่าแบบพุ้นน่ะ บ่นี่หญ้าหวายเด้อพี่น้อง แกบจะมับเลยบาด เล่าหยับฮูใหม่เถอะ เนี่ย เวลาซ้วนคันนาหางมันก็สิต่ำหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้หยับฮู พุ้นน่ะ เออ คัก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  มัดแอดแตดเลยบาด ลมดีหลาย คันนาก็ได้